สวัสดีครับวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึง 7 ขั้นตอนการซื้ออสังหานะครับด้วยเงินตัวเองให้น้อยที่สุดนะครับ จะทำยังไงให้เราสามารถก็คือเราเนี่ยมีเงิน น้อยๆเนี่ยครับเงินทุนเราไม่มากแล้วเราสามารถเข้าไปลงทุนในอสังหาได้แบบความเสี่ยงต่ำแล้วก็ใช้เงินตัวเองให้น้อยที่สุดด้วยนะครับเราลองมาดูนะครับว่า เราจะต้องทำยังไงบ้างนะครับมีอยู่7ขั้นตอนด้วยกันขั้นตอนแรกนะครับก็คือ ต้องกำหนดอาณาเขต ขึ้นนะครับเพื่อ ให้มันเป็นอาณาเขตทำกินของเราเลยนะครับ ซึ่งการกำหนดอาณาเขตเนี่ยมันสำคัญยังไงมันสำคัญก็ตรงที่ เราไม่สามารถไปดูทรัพย์ได้ทั่วพื้นที่ทั่วประเทศไทยทั่วจังหวัด ทั่ว กรุงเทพทั่วเชียงใหม่ทั่วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ดูยากมากนะครับถ้าคนที่ไปดูอย่างนั้นนะครับเหนื่อยมากแล้วก็ต้นทุนก็สูงนะครับเพราะฉะนั้นเราควรจะกำหนดพื้นที่ขึ้นมานะครับที่เป็นพื้นที่ที่ เราเล็งเห็นแล้วว่ามันควรจะเป็นพื้นที่ที่เติบโตนะครับแล้วก็เป็นพื้นที่เราเดินทางสะดวกใช้ค่าใช้จ่ายน้อยเป็นพื้นที่ที่เราถนัดนะครับอย่างเช่นนะครับ การกำหนดพื้นที่ก็อาจจะกำหนดพื้นที่บริเวณ บ้านของเราก็ได้นะครับขยายไปสัก 4-5 กิโลอย่างเงี้ยนะครับแล้ว เราก็เดินเล่นแถวบ้านวิ่งออกกำลังกายแถวบ้านตอนเช้าก็ได้อะไรก็ได้นะครับ ดูรอบๆบริเวณ ว่ามี ติดประกาศขายไหมมีอะไรไหมระหว่างวิ่งจอด แบะเขาเรียกหยุดซื้อน้ำพักอะไรเงี้ย กินน้ำถามคนขายอะไรเงี้ยครับได้ครับว่า มีเนี่ยรู้ไหมว่ามีใครจะประกาศขายบ้านขาย คอนโดขายอะไรเงี้ยครับ แบบเนี้ยทำแบบเนี้ยทำบ่อยๆนะครับทำบ่อยๆเราก็จะมีความรู้ในเรื่องพื้นที่ตรงนั้นได้มากได้เยอะนะครับแล้วก็ถ้ามันเป็นพื้นที่แถวบ้าน ก็ง่ายด้วยเพราะว่าเราออกไปข้างนอกกลับมาเราก็จะผ่านทุกวันเราก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงทุกวันเราก็จะรู้นะครับว่าพื้นที่นี้มันมี ใครกำลังจะขายอะไรอยู่บ้างนะครับ ประมาณนี้นะครับ ตัวอย่างคร่าวๆง่ายๆนะครับแล้ว การลงรายละเอียดวิธีการกำหนดพื้นที่วิธีการดูว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ย น่าจะเอามา ทำเป็นอาณาเขตทำกินของเราเนี่ย จะต้องมีลักษณะพื้นที่ยังไงพื้นที่มันจะเติบโตเพราะอะไร ทำไมบ้านเราถึงจะขายได้บ้านในพื้นที่ถึงจะขายได้ทำไม ถึงจะมีคนมาเช่าอะไรเงี้ยนะครับ เดี๋ยวมาลงรายละเอียดที่วิดีโอหน้านะครับ วิดีโอถัดๆไปเนาะ อันนี้เอาคร่าวๆ7ขั้นตอนไปก่อนนะครับ เดี๋ยวแต่ละขั้นตอนเดี๋ยวลงรายละเอียดให้ นะครับ พอกำหนดพื้นที่เรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนที่2นะครับ ก็ต้องลงพื้นที่นะครับ ลงพื้นที่บ่อยๆ ดูบ่อยๆนะครับ เพื่อจะตามหาทรัพย์นะครับ ไปช็อปเลย ไปช็อปทรัพย์เลยคราวนี้ ก็ถ้ามีใครติดป้ายขายมีอะไรเงี้ยนะครับ เราก็ต้องโทรถาม เราก็ต้อง ถามว่าขายเท่าไหร่ยังไงอะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งถ้าทรัพย์ ตรงนี้มันสามารถที่จะ ทำให้เราเนี่ยใช้เงินตัวเองให้น้อยที่สุดได้ หรือบางทีอาจจะไม่ใช้เลยก็ยังได้นะครับ แล้วแต่การต่อรองที่ดีของเรานะครับ ลอง คิด ง่ายๆ คิดคร่าวๆตามไปตามตรงนี้นะครับ ว่า ผมกำหนดเงื่อนไขขึ้นมา4ข้อเนี่ยถ้าเงื่อนไข4ข้อนี้ถ้ามันเข้าเงื่อนไข4ข้อนี้ นะครับ ถ้าสามารถเจอทรัพย์ที่มันเข้าเงื่อนไขแบบนี้ได้หรือใกล้เคียงนะครับ ก็เก็บเป็น list ทรัพย์ของเราไว้นะครับ ว่าเฮ้ยทรัพย์นี้มันน่าลงทุนไว้ เดี๋ยวก็จะทำ ขั้นตอนต่อไปอย่างเงี้ยนะครับ ลงพื้นที่หาให้เจอ4เงื่อนไขนี้ก่อนนะครับ เพราะว่า4เงื่อนไขนี้จะหาได้ไม่ยาก หาข้อมูลได้ไม่ยากนะครับ แต่หาทรัพย์ที่มันเข้าเนี่ย บางทีอาจต้องใช้เวลา บางทีอาจจะเจอเลยแล้วแต่นะครับ แต่ถ้า เราไปเรื่อยๆไปตลอด มันต้องเจอแน่นอนครับไม่ต้องกลัวนะครับ ไม่ได้หมายความว่าไปครั้งแรกแล้วมันต้องเจอที่นี่มันต้องมีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่าการลงทุนพวกนี้มันไม่ได้ใช้เวลากันแบบ แป๊บเดียวถูกไหมมันนานๆถูกป่ะครับ มันก็ต้องแบบ วางไปเรื่อยๆนะครับแบบดูไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอเราก็ลงทุนนะครับ อย่าไปคิดแบบใจเร็ว อย่าไปแบบ เฮ้ยโอ้โหทำมาตั้งเยอะแล้วมันไม่เห็นได้อะไรเลยอะไรเงี้ยนะครับ เพราะว่ามันได้ปุ๊บเนี่ยมันได้เงินก้อนใหญ่ มันได้เลยอะนะครับ กำไรมันเยอะนะครับ มันไม่ใช่แบบของที่แบบ นี่จะขายเอ้าจริงเหรอซื้อเลยอะไรเงี้ย คือสภาพคล่องไม่ได้สูงมาก นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็ทั้งฝั่งคนขายทั้งฝั่งเราที่กำลังหาของที่จะมาลงทุนอยู่ด้วย อย่างเงี้ย ไม่บอกตรงว่า ไม่ได้เจอ ตลอดไม่ได้เจอทันที แต่ถ้า เรารักในการลงทุนเราชอบในการลงทุนเราสามารถเจอได้ไม่ยาก แน่นอนครับผมรับรองนะครับ ดูหัวข้อแรกนะครับ เงื่อนไขแรกนะครับ ที่เราจะต้องตามหามันให้เจอนะครับ ก็คือ ราคาขายของทรัพย์นั้นนะครับ มันต้องต่ำกว่าราคาตลาดครับ ทำไมต้องต่ำกว่าราคาตลาดคิดง่ายๆนะครับ ก็คือ เราซื้อของมาขายอ่ะ ซื้อได้ถูกก็ต้องดีถูกไหมครับแล้วการที่จะไปขายได้เร็วก็ยิ่งต้องดีถูกไหมเพราะฉะนั้นราคาตลาดราคาต้องต่ำกว่าราคาตลาดแล้วเราจะเอาไปขายมันก็ต้องต่ำกว่าราคาตลาดอีกถูกไหมเพราะฉะนั้นการต่ำกว่าราคาตลาดตรงนี้ ต้องมากพอสมควรนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยมาลงรายละเอียดลึกๆนะครับว่าจะต้องหาประมาณเท่าไหร่ยังไงอีกทีนะครับ ลองคิดตามนะครับถ้าได้ต่ำกว่าตลาด เราอย่างน้อยเรา ปล่อยขายง่ายนะครับ อย่างน้อย เราก็ซื้อถูกนะครับเหมือนซื้อปุ๊บ มั่นใจแล้วว่าขายได้มีกำไรอะไรอย่างเงี้ยนะครับสองนะครับ ราคาค่าเช่าเฉลี่ยแถวนั้นนะครับ จะต้อง มีมากกว่าจำนวนเงินที่เราจะต้องผ่อนกับธนาคารนะครับ หมายความว่ายังไงนะครับหมายความว่า ทำไมต้องดูค่าเช่าเราซื้อมาอาจจะซื้อมาเพื่อขายก็ได้อะไรก็ได้นะครับ แต่ตอนนี้เรากำลังหาทรัพย์ที่เราต้องการใช้เงินลงทุนของเราให้น้อยที่สุดใช่ไหมครับ ถ้าเราต้องการใช้เงินลงทุนของตัวเองเนี่ยให้น้อยที่สุดเราต้องมีแหล่งเงินทุนเนาะแหล่งเงินทุนก็คือธนาคารนั่นแหละครับ เราก็สามารถ ใช้เงินของ ธนาคารเนี่ยนะมาช่วยในการลงทุนของเราได้นะครับ ทีนี้ถ้าเราจะมั่นใจว่า เฮ้ย การลงทุนของเรามันต้องไม่เข้าเนื้อเราต้องไม่จ่ายคือ ไม่จ่ายเงินลงทุนเรา ออกไป ง่ายๆเราต้องใช้เงินของเราให้น้อยที่สุดเนี่ย มันก็ต้องหาคนมาจ่ายให้เราถูกไหมการหาคนมาจ่ายให้เราก็คือการหาคนมาเช่านี่แหละถูกไหมครับ เช่าไปเรื่อยๆถือไปเรื่อยๆ ประกาศขายไปเรื่อยๆด้วยก็ได้นะครับถ้าเราซื้อต่ำกว่าตลาดจริงเดี๋ยวมีคนมาซื้อต่อง่ายอยู่แล้ว ระหว่างถือมีคน เช่าผ่อนให้เราด้วยแล้วก็ เตรียมไปขายให้ได้กำไรด้วยอย่างเงี้ยนะครับ งั้นจำเป็นจะต้องดูค่าเช่าด้วยนะ ค่าเช่าตรงเนี้ยอย่างน้อยๆเลยก็ให้มันเท่าๆกับที่ผ่อนกับธนาคารนะครับหรือมากกว่าจะดีมากนะครับ โอเค วิธีดูวิธีอะไรเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีลงรายละเอียดนะครับ ข้อ3นะครับก็คือถ้าเกิดเรา จะซื้อทรัพย์พวกนี้แล้วมั่นใจอยากมั่นใจว่าเราจะปล่อยเช่าได้ชัวร์นะครับเราต้องดู ในเขตพื้นที่นั้นนะครับ ในเขตพื้นที่ทรัพย์ของเราเนี่ย ว่า มันมีคนอยู่เยอะไหมนะครับถ้าเป็นหมู่บ้าน ก็ต้องเป็นหมู่บ้านที่มีคนอยู่พอประมาณนะครับ มากกว่า 70% นะ จะดีมากๆนะครับใกล้ใกล้เคียงก็จะดีนะครับคอนโดเนี่ยทั้งตึก มีคนอยู่ประมาณมากกว่า 70% เนี่ย เดี๋ยวผู้คนมาให้ดึงผู้คนมาอยู่ถูกไหมครับเพราะงั้นการปล่อยเช่ามันก็จะง่ายนะครับ อันสุดท้ายนะครับ ไอ้บ้านนั้นห้องนั้น อะไรก็ตามเนี่ยนะครับมันต้องไม่ว่างนานๆนะครับเพราะว่าถ้าเกิดการว่างนานๆเนี่ย มันอาจ จะมีปัญหาอย่างอื่นที่เป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเช่น อาจจะมีเจ้าของเก่า ตายอยู่ในบ้าน <laughs> ไม่เอาเจ้าของเก่าแบบว่ายังสิงสู่อยู่ในบ้านเขาไม่ไปไหนอะไรเงี้ยครับมีคนลือกันมีอะไรเงี้ย ก็เลยทำให้คนไม่กล้ามาซื้อไม่กล้ามาอยู่คนมาอยู่แล้วเดี๋ยวก็หนีเดี๋ยวก็ไปอะไรเงี้ยครับ หรืออะไรก็แล้วแต่คือมันอาจจะมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆพวกนี้นะครับ ถ้าเห็นว่าว่างนานผิดปกติควรเช็ค ดูนะครับว่า มันมีสตอรี่อะไรหรือเปล่า อยู่ด้วยนะครับ ง่ายๆนะครับประมาณนี้ถ้าหาเข้าเงื่อนไข4ข้อนี้นะรับรองว่า ซื้อได้แบบไม่มีทางขาดทุนแน่นอนนะครับปล่อยขายก็ง่ายปล่อยเช่าก็ดีนะครับโอเค ขั้นที่3นะครับก็คือ พอเราได้ list ทรัพย์ของเราเรียบร้อย นะครับเราเจอปุ๊บเรายังไม่ซื้อทันทีถูกไหมเราเจอปุ๊บเราก็ list เอาไว้ครับว่าอันนี้ได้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  เสร็จเรียบร้อยเนี่ยเรามาเช็คชัวร์ขั้นต่อมานะครับก็คือว่า เนี่ยราคาตลาดเขาขาย เท่าไหร่เขาเรื่องนึงถูกไหมแต่ คนให้เงินทุนเราอ่ะเขาประเมินเราเท่าไหร่นะฮะนี่คือสำคัญถูกไหมครับเพราะว่าธนาคารปล่อยกู้ให้เรา 90% ถูกไหมถ้าเรา ไม่รู้ราคาประเมินของธนาคารเราอาจจะ พลาดก็ได้นะครับเราอาจจะต้องใช้เงินตัวเองเยอะก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้น สิ่งที่ควรตามหาอีกข้อก็คือควรตามหาราคาประเมินที่ธนาคารให้ กับ ที่ธนาคารเขาประเมินออกมาเพื่อที่เราจะได้รู้ว่าเราสามารถกู้ได้ เท่าไหร่นะครับหรือถ้าเจรจาดีเราอาจจะ ไม่ต้องใช้เงินเลยก็ได้นะครับกู้เต็ม 100% อะไรอย่างนี้นะครับก็ยังได้นะหรือลึกๆลงไปอีก มีช่องว่างนู่นนี่เราอาจจะ ทำเงินออกมาจากมันเลยก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นการรู้ราคาประเมินของธนาคารเนี่ยค่อนข้างสำคัญ นะครับ การที่ พอรู้มันเรียบร้อยเนี่ยเราก็แค่เอาราคาซื้อขายของเรามาเทียบครับ ก็อาจจะใช้หลักการเดียวกันกับ ตัวราคาตลาดก็คือถ้าราคาประเมินเราไม่ต่ำกว่า ไม่ใช่ถ้าราคาประเมินของเราเนี่ยต่ำกว่าราคาประเมินของราคาขายของเรานะราคาซื้อของเราเนี่ยต่ำกว่าราคาประเมินของธนาคารนะครับสัก 10% 20% ขึ้นไปเนี่ย การขอกู้ครั้งนี้เนี่ย 1ก็จะไม่ยาก2ก็จะ ใช้เงินตัวเอง น้อยๆได้นะครับ ลักษณะประมาณนี้นะถ้ามันต่ำกว่านั้นได้เนาะคิดภาพตามครับ เขาให้เรา90ถ้าเรา ซื้อในราคาที่มันต่ำกว่าราคาประเมินธนาคาร 80% ล่ะใช่ไหมแต่ว่าตรงนี้เรามีสิทธิ์ที่ ถ้าเจรจาดีเราอาจจะกู้เต็มได้ก็ได้ประมาณนี้นะครับเราอาจจะใช้เงินเราได้น้อยๆเลยก็ได้ นะครับ แต่ทีนี้เนี่ยการกู้ตรงนี้กู้เพิ่มวงเงินเพิ่มเนี่ยก็ต้อง สนใจเกี่ยวกับการผ่อนด้วยนะครับ ว่ากำลังการผ่อนของเรามีมากพอไหม ค่าเช่าเมื่อเทียบกับค่าผ่อนตรงนี้เนี่ยถ้าเรากู้เพิ่มมาแบบ 90% หรือกู้เพิ่มมา 100% เนี่ย การผ่อนมันการเช่ามัน cover การผ่อนไหมนะครับ ถ้ามัน ยังเข้าเงื่อนไขก็คือมัน cover การผ่อนมัน ครอบคลุมการผ่อนทุกอย่างทุกบาทเนี่ย ก็สบายใจได้ครับ มั่นใจได้เนาะก็ที่เหลือแค่ต้องทำการตลาดให้คนมาเช่าเท่านั้นเอง นะครับ นี่คือขั้นที่3สิ่งที่ต้องรู้ก็คือต้องรู้ราคาประเมินธนาคารนะครับ ขั้นที่4นะครับพอเรารู้ราคาประเมินธนาคารเรียบร้อย เรารู้ว่า ทรัพย์ ที่จะขายเนี่ยเราใน list ของเราเนี่ยอยู่ตรงไหนราคาเท่าไหร่อะไรยังไงเรียบร้อยมีข้อมูลเรียบร้อยนะครับเรา ก็ เข้าไปตามหาคนขายเลยครับไปตามหาคนขายหาให้เจอคนขายหาให้เจอคนขายหมายความว่าหาให้เจอคนที่เขามีอำนาจตัดสินใจในการขายไม่ใช่เราไปต่อรองแล้วก็แบบ ต้องมาต่อรองหลายรอบอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ สิ่ง อะไรคนขายในความหมายนี้มีอีกอย่างหนึ่งก็คือ คนที่จะยอมขายให้เราในเงื่อนไขที่เราต้องการนั่นเองนะครับ แล้วก็เป็นเงื่อนไขที่ดีที่สุด นะครับสำหรับการลงทุนของเรานะครับ อย่างเช่นนะครับ เห็นราคาใกล้เคียงละ คนขายคนหนึ่ง ไม่เอาจะขายราคานี้จะไม่ยอมให้ต่อรองคือพูดยากคุยยาก ค่าโอนค่านู่นนี่มีค่าใช้จ่ายอย่างอื่นที่เราจะต้องรับผิดชอบมาก เราก็อาจจะโอเคเก็บไว้ก่อนไว้ข้างๆเงี้ยนะครับ แล้วไปคุยกับอีกคนนึงอีกที่นึงอาจจะ คุยง่ายขึ้นต่อรองง่ายขึ้นเขาอาจจะอยากขายเพราะว่า เขาอาจจะต้องย้ายที่ไปที่อื่นหรือเขาอาจจะต้อง มีเรื่องร้อนที่จะต้องใช้เงินหรืออะไรเงี้ยนะครับเขาก็จะยอมขายเราง่ายหน่อยยอมให้เราต่อรองเพิ่มขึ้นอีกนิดหน่อยเพื่อให้เรา มีกำไรมากขึ้น นะครับใช้เงินตัวเองให้น้อยลงอะไรเงี้ยนะครับ ถ้าเจอคนแบบนี้ คือหาให้เจอคนแบบนี้ไม่ต้องรีบร้อนที่แบบว่าเฮ้ยเขาเงื่อนไขไว้ซื้อเลยอย่างเงี้ย ยังไม่จำเป็นนะครับ คุยให้มันครบทุกคนเลย นะครับลองต่อรองเข้าไปต่อรองให้มันครบทุกคนนะครับก็คือพอเข้าไปเจอคนขายแล้วขั้นต่อมาก็คือต้องต่อรองเนี่ยแหละครับ พอเจอคนขายแล้วก็ต่อรองนะครับต่อรองให้ เราได้ราคาที่เราต้องการนะครับ ให้ต่อรอง จนมันเข้าเงื่อนไขที่เราต้องการได้เงื่อนไขที่ดีที่สุดที่เราไปดูมาทั้งหมดอะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งวิธีการต่อรองเนี่ย มันมีวิธีการ อยู่มีทริคอยู่เล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวอาจจะไม่พูดในนี้เดี๋ยวค่อยไปพูดวิดีโอถัดไปนะครับเราก็แค่เข้าไปต่อรองที่เพื่อให้ได้ ราคาที่เราต้องการราคาที่เรากะเอาไว้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ พอได้ตรงนั้นได้ราคาที่ดีที่สุดเราก็เลือกทรัพย์ที่เราเห็นว่า มันได้ประโยชน์กับเราที่สุดเราก็ค่อยลงทุนนะครับค่อยซื้อนะครับ ทำแบบนี้ คือแค่ถึงขั้นตอนนี้ก็มั่นใจได้ละว่า เราอาจจะไม่ต้องใช้เงินตัวเองเราอาจจะ คือเราจะมีกำไรได้ง่ายๆกับทรัพย์นี้แน่นอนง่ายๆนี้ไม่ได้หมายความว่าซื้อปุ๊บจะได้ขายเลยหรืออะไรเงี้ยนะครับ แต่อาจจะมีเงื่อนไขที่ดีกว่าของที่อื่นที่เขากำลังวางขายอยู่ นะครับแต่ ยังไม่มีคนมาค้นเจอ เหมือนของเราอย่างเงี้ยเพราะเราตั้งใจลงทุนเราก็ต้องวิ่งค้นหาให้เจอถูกไหมครับ พอต่อรองได้เรียบร้อยนะครับขั้นตอนต่อไปก็เตรียมเอกสารนะครับพวกเอกสารสัญญาซื้อขายสำเนาบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านอะไรก็ว่าไปนะครับ เอกสารที่ต้องยื่นกู้นะครับพวกแบบ สลิปเงินเดือนพวกหนังสือรับรองไอ้อะไรนะ ของธุรกิจอะครับ ถ้าเป็นเจ้าของธุรกิจอย่างเงี้ยนะครับ ก็ต้องเตรียมเอกสารพวกนี้ให้พร้อมนะครับเพื่อเวลายื่นมันจะได้ทีเดียวไม่ต้องแบบว่า โยนเดี๋ยวถามกันไปถามกันมายุ่งยากเดี๋ยวบางคนก็รู้สึกว่าโอ้ทำไมมันยากจังเลย แต่จริงๆแล้วนะครับถ้าเตรียมทุกอย่างพร้อมเตรียมทุกอย่างดีนะ ทั้งแบบไปซื้อขายจากที่กรมที่ดินทั้ง เขาเรียกอะไรนะทั้งไป ยื่นกู้กับธนาคารเนี่ยมันจะง่ายมันจะ ทีเดียวรู้เรื่องนะครับ แต่ถ้าเราไม่เตรียมพวกนี้ไว้ก่อน มัน รับรองครับมันจะพลาดเพราะว่ามันเป็นเรื่องของเอกสารเนาะมันเป็นเรื่องที่เราไม่เคยทำอ่ะมันเป็นเรื่องที่เราแบบว่าไม่เคยเตรียมตัวมาก่อนมันก็ส่วนใหญ่จะผิดพลาดแหละครับครั้งแรก เตรียมไม่เคยครบอ่ะ เพราะฉะนั้นขั้นตอนนี้ ก็เลย ผมเลยรู้สึกว่าขั้นตอนนี้มันสำคัญในการที่ มันจะไม่กินพลังงานเราถ้าเราเตรียมพร้อมนะครับ แล้วต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้างอะไรไงเดี๋ยวค่อยมาลงรายละเอียดอีกทีนะครับแล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายนะครับก็คือ ขั้นที่7นะครับ เตรียมเอกสารเรียบร้อยนะครับอย่าลืมนะครับเตรียมค่าใช้จ่ายวันโอนนะครับ วันโอนก็จะมีค่าใช้จ่ายนะครับพวกแบบค่าโอนค่าภาษีค่า อะไรพวกนี้นะครับ เราอาจจะ ต่อรองกับทาง คนขาย นะครับว่าใครเป็นคนจ่ายอะไรยังไงนะครับต่อรองให้เรียบร้อยแล้วก็เราจะต้องจ่ายเท่าไหร่เราก็เตรียมเอาไว้นะครับ พวก ของพวกนี้มันคำนวณไว้ก่อนได้นะครับประมาณคร่าวๆไว้ได้ เนาะเพราะฉะนั้นเตรียมไว้ก่อนได้จะดีนะก็ ต้องเตรียมค่าอะไรบ้างยังไงบ้างเดี๋ยวค่อย มาลงรายละเอียดวิดีโอถัดไปนะครับเพราะว่าตอนนี้20นาทีละ พูดเพลินเลยนะครับโอเค ก็หวังว่า วิดีโอนี้นะครับจะได้ประโยชน์จะได้ เรียกมองภาพออกนะครับว่า เราถ้าเราอยากลงทุนอสังหาริมทรัพย์แบบไม่เสี่ยงเลยเนี่ยเราควรจะ ไม่ใช่ไม่เสี่ยงเลย แบบที่ใช้เงินตัวเองให้น้อยที่สุดครับแล้วก็ พยายามป้องกัน ความเสี่ยงที่มันจะเกิดขึ้น อย่างเช่น การแบบเฮ้ยเราจะต้องผ่อนเราต้องมีเงินเตรียมไว้เท่าไหร่อะไรยังไง อะไรเงี้ยนะครับ ให้เรียบร้อยเนี่ยให้เราสบายใจให้เราแบบรู้สึกว่าถ้าทำแล้วเนี่ยรู้สึกว่ามันเสี่ยงน้อยรู้สึกมันไม่เสี่ยงเนี่ย เราควรทำ7ขั้นตอนนี้ให้ครบก่อน นะครับก่อนที่จะ ซื้อตัดสินใจซื้อลงทุนอะไรที่ไหนนะครับ โอเค หวังว่าเป็นประโยชน์ นะครับสำหรับคนที่สนใจในการลงทุนอสังหาริมทรัพย์แล้วถ้าดีถ้าชอบไงก็ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ยังไง เดี๋ยวจะมาทำ วิดีโอที่อธิบายแต่ละขั้นตอน นะครับวิธีการ ที่ทาง ตัวผมเองใช้นะครับทางกลุ่มของผมใช้นะครับเพื่อหาทรัพย์ตรงนี้แล้ว เราก็จะหาเจอเราก็จะ หาไม่ยากนะครับ แล้วก็มีทรัพย์ให้ลงทุนเนี่ย มาเรื่อยๆนะครับ โอเค ยังไงเดี๋ยววิดีโอตัดไปก็ ค่อยว่ากันอีกทีนะครับก็ ขอขอบคุณที่ อดทนฟังมานะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ